Welcome to Ren Walker.
เฮ้ยเช็คของหน่อย
อ้าวสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีสันติ
<laughs>
มาเองเลยนะคราวเนี้ย
มันก็ต้องมาเองอะลูกน้องไปกับน้ำหมดแล้ว
หรือนี่ขยันจริงๆ
<laughs> ไม่ขยันก็ต้องขยันมีแรงก็ต้องทำไว้ก่อนลูกต้องสองคนกำลังเรียนเลยก็ตั้งใจจะให้เรียนสูงๆนะแม่เขาสั่งไว้นะเฮีย
นี่แหละนะมีทุกข์มีสุขก็เพราะลูกเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับเฮีย
นับซะก่อนนะ
ฮะ
นับซะก่อน
โอ้ยไม่ต้องนับหรอกครับผมไว้ใจ
นับซะก่อนเถอะนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราค้าขายกันมานานแล้ว
เช็คหน่อยเถอะ
โอ้ยค้าขายกันมานานแล้วไม่ต้องเช็ค
มันเกิน
อ๋อมันเกินเหรอครับ เกินมาต้อง500เดี๋ยวผมถอนให้ครับแต่อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวหายปั๊บรูดซิปอ้าวละ ไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ปั๊บ ถอด ทำไมรูดไม่ลงวะ
ทำไมต้องเอาน้ำร้อนลวกไหม เหนียวเหนอะเลย
สงสัยมันจะไม่ไปจากผมละรักผมอะเฮีย
ไปต้องถอนละกูให้ลือไปซื้อเสื้อใส่แล้วกัน
อะเฮียพูดเล่นแต่ผมเอาจริงนะ
กูพูดจริงๆก็ลือคนทำมาหากินรักลูก และอีกอย่างนะอ้วชอบลือตรงที่ลือขี้งกขี้หาย
เฮียนี่สุดยอดเลยนะชมด้วยด่าด้วยแหมควบกันไปเลยเอาเป็นว่าขอลาก่อนดีกว่าเฮียสวัสดีครับ
เนี่ย หวัดดีหวัดดีหวัดดี